I want to be นิยามตัวคุณด้วยคุณเอง
สวัสดีทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับ I want to be podcast นะคะ กับสวรักษ์เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะก็ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะ เช่นเคยเลยนะคะ ก็คือวันนี้นะคะจะมาพูดถึงเรื่องของเบนโตะค่ะ ศิลปะแห่งข้าวกล่องนั่นเองนะคะ ที่หลายคนนะคะได้ลองแบบไปเที่ยวญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องเห็นแน่นอนว่า เบนโตะในของญี่ปุ่นเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะและไม่ว่าจะเป็นแค่ของในญี่ปุ่นนะในประเทศไทยนะคะ วัฒนธรรมของการเบนโตะเนี่ยก็คือแบบเยอะมากๆเช่นกันนะคะ หรือว่าพวกโอนิกิริทั่วไปอะไรต่างๆนะคะ ในประเทศไทยนี่ก็ค่อนข้างเป็นนิยมเช่นกันนั่นเองนะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ ความเป็นเบนโตะเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงนะคะ แล้วก็ทำไมถึง popular มากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในไทยทั้งในญี่ปุ่นเองด้วยนะคะ ถ้าหากนะคะเทียบในเป็นเรื่องของ มื้อกลางวันนะคะที่สำคัญเนาะในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างนะคะให้เรียกว่า มื้อไหนที่สำคัญที่สุดนะคะก็หมายถึงว่าน่าจะเป็นมื้อเช้านั่นเองนะคะที่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะคะในการที่เราเพิ่มพลังของเรานะคะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยค่ะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของมื้อกลางวันนั่นเองนะคะหรือเรียกว่าเบนโตะนั่นเองนะคะเบนโตะเนี่ยคือก็อย่างที่ทุกคนทราบอยู่แล้วนะคะว่าเป็นลักษณะของข้าวกล่องนะคะที่คือทุกคนน่ะอาจจะเตรียม ไปจากที่บ้านนะคะจากภรรยาหรือครอบครัวคุณแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะที่นำเอาไปให้แบบกินที่ทำงานนะคะหรือว่าให้ลูกๆไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นข้าวกลางวันนั่นเองนะคะที่เขาเรียกว่าให้ความสำคัญมากๆเลยนะคะ เบนโตะเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นข้าวกล่องสำหรับพกพาเลยนะคะเขามีมาตั้งแต่สมัยแบบ นานมากๆนะคะของญี่ปุ่นเลยนะคะคือชนชาติหลายๆชนชาติหรือชาวญี่ปุ่นเองนะคะเขาเรียกว่าการไปล่าสัตว์ค่ะแต่ละครั้งนะคือเขาเรียกว่ามันต้องมีการพกพาอาหารนั่นแหละเพราะว่าในการไปล่าสัตว์ในแต่ละครั้งเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าไปหาอาหารที่แบบอยากกินอะไรนะคะแล้วก็จะหาได้ในทันทีนะคะบางทีอาจจะไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันแบบหาอาหารยากนะคะหรือว่า แบบ หาอาหารแบบมันไม่ได้ง่ายเลยนะคะในการนั้นคือก็จะต้องมีการพกพาไปนั่นเองนะคะเนี่ยก็คือเป็นต้นกำเนิดเหมือนกันนะคะที่ ของญี่ปุ่นเองนะคะในสมัยนั้นนะคะที่เขามักจะพกอะไรไปรู้ไหมคะคือพกโอนิกิรินะคะโอนิกิริคือข้าวปั้นนั่นเองนะคะที่ ก็คือก็จะพกไปเลยค่ะในการ เดินเข้าป่าอะไรเงี้ยมันง่ายนะคะต่อการพกพามากๆค่ะทุกคนก็โอนิกิริก็เหมือนข้าวปั้นแล้วก็ยัดไส้อะไรสักอย่างหนึ่งเนาะแล้วก็พันๆด้วยสาหร่ายอะไรเนี้ยค่ะก็จะพกพานะคะก็สะดวกสบายมากๆนะคะทีเนี้ยเขาบอกว่าในสมัยก่อนนะคะของ โอนิกิริเนี่ยค่ะ เขาบอกว่าเขาทำจากข้าวเหนียวนั่นเองนะคะเป็นความรู้ที่น่าสนใจเช่นกันนะคะเพราะว่าในสมัยนี้ใช่ไหมคะการทำโอนิกิริของ คนญี่ปุ่นเองนะคะหรือว่าในประเทศไทยเนี่ยที่นิยมทำมากๆเลยค่ะก็คือจะทำด้วยเป็น เขาเรียกว่าข้าวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะจะไม่ใช่ทำโดยข้าวเหนียวเนาะเพราะถ้าทำโดยข้าวเหนียวอ่ะมันค่อนข้างจะมีรสชาติที่มันค่อนแข็งนิดนึงนะคะแล้วก็มันไม่ได้อ่อนนุ่มแบบอะไรขนาดนั้นนะคะเขาบอกว่า เนี่ยแหละสมัยก่อนค่ะของญี่ปุ่นเนี่ยทำด้วยจากข้าวเหนียวนะคะแต่เมื่อเข้าสู่นะคะยุค คามาคุระนะคะแล้วก็ยุคเซงโงกุนะคะของญี่ปุ่นนั่นเองนะคะเขาบอกว่า ทีเนี้ยได้กลายเป็นอุรุจิโคเมะนะคะหรือเรียกว่าข้าวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะที่ใครที่แบบ ได้ลองไปเที่ยวที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เคยได้ลิ้มลองนะคะรสชาติอาหารนี้แน่นอนนะคะว่า รสชาติของข้าวญี่ปุ่นนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็เขาบอกว่าที่นิยมกันอยู่ในแพร่หลายในปัจจุบันนี่แหละก็คือข้าวญี่ปุ่นนั่นเองนะคะที่จะนำมานะมาทำเป็นข้าวเบนโตะนะคะแล้วก็พวกโอนิกิริต่างๆนะคะ เหตุผลนะคะเขาบอกว่าทำไมถึงเปลี่ยนจากข้าวเหนียวล่ะมาเป็นข้าวญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าเกษตรกรค่ะของญี่ปุ่นเนี่ยเขาเรียกว่ามีการทำ ข้าวผลิตข้าวที่เยอะขึ้นนะคะกลายเป็นอาหารหลักของคนญี่ปุ่นไปเลยนั่นเองนะคะ ทีนี้ ก็โอนิกิริเนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนเช่นกันค่ะจากข้าวเหนียวนะคะที่ก็กลายมาเป็นข้าวญี่ปุ่นหรือว่าข้าวเจ้านั่นแหละนะคะ ทีนี้นะคะเขาบอกว่าการซื้อเบนโตะเนี่ยเขาเรียกว่า คือมันหมายถึงว่าเริ่มต้นอย่างไรนะคะเริ่มต้นจากการที่คนนะคะไปดูการแสดงละครค่ะการแสดงละครแบบของญี่ปุ่นในสมัยก่อนอะไรเนี้ยค่ะเบนโตะเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าทำที่บ้านนั่นเองนะคะก็อย่างที่ทุกคนรู้กันค่ะว่าก็จะมีกล่องเบนโตะนะคะก็จะมีเวลาเทศกาลเขามีแบบเขาเรียกว่าเซตเทศกาลต่างๆก็จะมีเป็นลวดลายต่างๆเช่นกันนะคะที่ทุกคนเนี่ยจะนำนิยมนะคะไปทำความหลากหลายให้ความน่าสนใจความตื่นเต้นต่างๆของเบนโตะนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าเป็นวัฒนธรรมที่ คือเริ่มจากการที่เขาไปดูการแสดงละครเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ทีเนี้ยก็มีการซื้อเบนโตะก็ไปดูการแสดงอะไรอย่างเงี้ยที่โรงละครนะคะพวกสมัยเอโดะนั่นเองนะคะ แต่เดิมเนี่ยเขาบอกว่าเบนโตะเนี่ยมีไว้สำหรับให้นักแสดงทานเท่านั้นนะคะ เนาะจะไม่ได้แบบ แพร่หลายมากนักนะคะทีเนี้ยก็มานำมาถูกขายให้แก่ผู้ชมที่มาดูการแสดงละครเช่นกันค่ะทีนี้ก็เลยกลายเป็น booming เลยว่า ก็จะถูกนำไป ไปแบบ กินนะคะไปรับประทานอาหารทำกิจกรรมยามว่างค่ะทั่วไปนะไม่ว่าจะเป็นการชมดอกไม้ทั่วไปเลยค่ะการดูแสดงละครหรือการแม้กระทั่งการไปทำงานนะคะแล้วก็หรือการที่ไปโรงเรียนนะคะของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะจะเห็นถ้าเรานะคะได้ดูพวกยูทูบเบอร์ของญี่ปุ่น หลายๆท่านนะคะถ้าเป็นคนไทยอะไรเงี้ยก็คือเขาก็จะทำโอนิกิริหรือว่าการทำเบนโตะเนี่ยให้ลูกๆนะคะไปทานนะคะหรือว่าพวกยูทูบเบอร์ของญี่ปุ่นนะคะผู้จัดอีกเป็นหนึ่งคนที่ รู้สึกว่าสนใจใน culture ของญี่ปุ่นเช่นกันนะคะ แม่บ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็ต้องมีการที่เขาเรียกว่าเตรียมตัวนะคะเตรียมอาหารที่จะให้ ลูกหรือสามีนะคะที่จะไปนำไปทำงานหรือว่าไปเรียนนั่นเองนะคะทีนี้ก็ถูกแพร่หลายอย่างมากมายนะคะถูกเริ่มต้นจากจุดที่ คนไปดูการแสดงนี่แหละนะคะทีนี้เขา ก็ถัดมานะคะเขาเรียกว่าวัฒนธรรมนะคะเอคิเบ้งนะคะเอคิเบ้งคืออะไรนะคะเอคิเบ้งคือเขาเรียกว่า ข้าว กล่องสถานีรถไฟนั่นเองนะคะถูกเริ่มแพร่หลายมากขึ้นนะคะเริ่มจากที่สมัยเอโดะเลยค่ะ ยุคสมัยเมจินะคะที่เกิดเอคิเบ้งเกิดขึ้นนะคะเขาบอกว่าเกิดการจำหน่ายเนี่ยพวกข้าวเบนโตะกล่องนี่แหละนะคะที่สถานีรถไฟ อุสึโนมิยะนะคะในคริสต์ศักราชที่1891 ค่ะ เริ่มแรกนะคะเขาบอกว่าเขาเริ่มนะคะเป็นข้าวปั้น2ก้อนธรรมดาธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็เขาเรียกว่าก็มีการใส่เขาเรียกว่าใส่ไส้อะไรอย่างเงี้ยนะคะง่ายๆนะคะแล้วก็บางอันก็มีห่อด้วยใบไม้ไผ่อ่อนนั่นเองนะคะทีเนี้ย หลังๆค่ะก็คือถูกแพร่หลายมากขึ้นนะคะในพื้นที่ต่างๆจากแบบพื้นที่เล็กๆนะคะแล้วก็ ขยายไปทั่วทั้งญี่ปุ่นเลยนะคะเนี่ยแหละนะคะก็กลายเป็น culture ของวัฒนธรรมเบนโตะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ จากโอนิกิริธรรมดาค่ะกลายเป็นนะคะข้าวเบนโตะที่ญี่ปุ่นทุกที่นะคะมีข้าวเบนโตะนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเขาบอกว่าข้าวเบนโตะเนี่ยถูกนำไปที่ร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะคะโอ้โห ถ้าใครนะที่มีโอกาสได้ลองไปที่ญี่ปุ่นนะคือแบบจะรู้เลยค่ะว่า ไส้ในญี่ปุ่นอ่ะคือแบบโอนิกิริหรือข้าวเบนโตะนะคะจะมีเลือกหลากหลายแบบมากนะคะแล้วก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะเขาเรียกว่าพอยุคโชวะนะคะร้านสะดวกซื้อก็มีพวกตามเซเว่นอีเลฟเว่นนะก็มีการนำเข้าฮอทดอกนะคะ ในปี 1974 นั่นเองนะคะมาขายแบบ จากสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็แต่ก็ยังมีเบนโตะมาขายนะแต่ว่าเริ่มในปี 1978 นะคะก็เริ่มแบบนิยมมากขึ้นค่ะเขาเรียกว่ากลายเป็นเขาเรียกคำพูดที่ว่า Company Onigiri นั่นเองนะคะหรือว่า พวกข้าวปั้นในร้านสะดวกซื้อนั่นเองนะคะก็เริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรมีการแผ่ขยาย culture นี้เกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ในไทยก็คือแบบมีเยอะมากนะคะ ในทุกวันนี้ของ 7-Eleven เนาะในโอนิกิรินะคะ ที่ใครที่อยากลองข้าวปั้นหรือข้าวเบนโตะนะคะ ตามดองกี้อะไรเงี้ยก็มีแบบให้เลือกหลากหลายมากๆเลยนะคะ ลองนะคะ ลองไปลองหาดูนะคะ ว่าอยากชื่นชอบแล้วก็รสชาติแบบไหนสามารถมาแชร์กันได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ I want to be นะคะ ก็ นำเสนอเรื่องราวดีๆนะคะ หากใครนะคะชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับกำลังใจแล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะคะ ก็จะมีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นอะไรที่กำลังใจนะคะ แล้วก็ต้องผู้จัดต้องพูดว่าขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ เพราะว่า ผู้จัดนะก็เริ่มต้นจากศูนย์จริงๆนะคะ แล้วก็มาเริ่มต้นทำอะไรอย่างนี้นะคะ อยากให้รู้สึกว่าเป็นพื้นที่แห่งความรู้นะคะ อะไรที่สามารถแชร์กันได้ ไม่ว่าจะ ตรงไหนอะไรเงี้ยสามารถแนะนำผู้จัดได้เช่นกันนะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ